สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะพาทุกคนไปสถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์นะคะ ที่มีชื่อว่าพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติสุพรรณบุรีค่ะ ในการเดินทางนะคะ เราจะเริ่มจากการที่เราขึ้นรถสาย 88 กรุงเทพสุพรรณบุรี แล้วแจ้งคนขับว่าลงที่บขสสุพรรณบุรีค่ะ เราจะนั่งรถสามล้อต่อไปที่พิพิธภัณฑ์ต่อไปได้เลยค่ะ ในราคา 40 บาท จะถึงสถานที่ท่องเที่ยวของเราเลยค่ะ เมื่อมาถึงนะคะ เราเดินไปที่เคาน์เตอร์ได้เลยค่ะ แต่ที่สำคัญอย่าลืมถอดรองเท้าวางบนชั้นให้เรียบร้อยนะคะ เมื่อถึงเคาน์เตอร์บริการแล้วนะคะ ให้แจ้งจำนวนคนที่เข้าสถานที่นะคะ ค่าบริการคนไทยจะอยู่ที่ 20 บาทเท่านั้น แต่ถ้าเป็นทัวร์ต่างชาตินะคะ ราคาจะอยู่ที่ 100 บาทค่ะ อาคารจัดการแสดงชั้นที่ 1 ห้องเมืองสุพรรณ จัดการแสดงหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญเกี่ยวกับเมืองสุพรรณบุรีในอดีต ต่อไปจะเป็นห้องเมืองยุทธหัตถี เป็นห้องที่เกี่ยวข้องกับการกระทำสงครามยุทธหัตถีระหว่างสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและมหาอุปราชา ที่เกิดขึ้นณตำบลหนองสาหร่าย ปัจจุบันอยู่ในเขตอำเภอดอนเจดีย์จะเป็นห้องคนสุพรรณบุรี จัดแสดงเรื่องราวและหลักฐานการอยู่การอาศัยของคนในพื้นที่สุพรรณบุรีมาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ จนถึงสมัยปัจจุบัน มีกลุ่มคนหลากหลายเชื้อชาติ ซึ่งมีประเพณี วัฒนธรรม ความเชื่อ และเอกลักษณ์แตกต่างกันไป โดยใช้สื่อหุ่นจำลองรูปบุคคลประกอบฉากบ้านเรือน และเสียงบรรยายร่วมกับสื่อโทรทัศน์ ต่อไปจะเป็นชั้น 2 นะคะ ห้องบุคคลสำคัญ จัดแสดงประวัติศาสตร์บุคคลสำคัญในอดีตของจังหวัดสุพรรณบุรี ที่ได้ทำคุณประโยชน์นับประการให้แก่จังหวัดสุพรรณบุรีและประเทศชาติ ห้องศาสตร์ศิลป์สุพรรณบุรี จัดแสดงหลักฐานทางโบราณคดีประวัติศาสตร์ ที่พบจากโบราณสถานสำคัญในจังหวัดสุพรรณบุรี ได้แก่ พระพุทธรูป พระพิมพ์ และงานประณีตศิลป์ โดยเฉพาะพระพิมพ์หรือพระเครื่อง ที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมาก เช่น พระพิมพ์ถ้ำเสือ พระพิมพ์สมัยลพบุรี ที่สุดนะคะ เราก็มาถึงห้องจุดไฮไลท์ของเราในที่นี้ค่ะ คือห้องเพลงพื้นบ้านเมืองสุพรรณนะคะ จัดแสดงเรื่องราวความสำคัญและความเป็นมาของพื้นบ้าน และจุดไฮไลท์ของห้องนี้นะคะ ก็จะมีตู้เพลงที่แสดงผลงานเพลงลูกทุ่งสำหรับกดฟังศิลปินเพลงลูกทุ่งชาวสุพรรณบุรี ที่มีชื่อเสียงประกอบด้วย ก้านแก้วสุพรรณ สุรพลสมบัติเจริญ ไวพจน์เพชรสุพรรณ สายัณห์สัญญา ศรเพชรศรสุพรรณ และพุ่มพวงดวงจันทร์ค่ะ นักร้องลูกทุ่งในดวงใจของพวกเราก็คงเป็นแม่พุ่มพวงดวงจันทร์นะคะ มันไม่มันดูจากการเต้นค่ะ ต่อไปนะคะ พวกเราได้เดินไปที่หอเกียรติยศพณบรรหารศิลปอาชาค่ะ เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 21
ชีวิตในวัยเด็กจนกระทั่งดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีค่ะ มีส่วนจัดแสดงด้วยกันสองชั้นนะคะ ในการชมชั้น 2 เดินขึ้นบันไดด้านหลังค่ะ บันไดจำลองมาจากตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลค่ะ เชิญด้านในได้
อาคารจัดการแสดงชั้นที่ 1 จำลองบรรยากาศร้านย่งอยู่ฮงในตลาดสุพรรณบุรี ทำให้แสดงเห็นชีวิตวัยเด็กและหน้าที่ความรับผิดชอบของเด็กชายบรรหารในวัย 12 ปี ต่อมาจะเป็นฉากการเดินทางด้วยเรือเมแดงจากท่าน้ำสุพรรณบุรีจนถึงกรุงเทพ และคำอธิษฐานของเด็กหนุ่มที่มีต่อศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสุพรรณบุรีว่า ถ้าไปได้ดีภายหน้าจะกลับมาพัฒนาบ้านเมืองให้เจริญ หลังจากนั้นได้แสดงเห็นเรื่องราวของนักสู้ชีวิตสุพรรณบุรีที่ช่วยพี่ชายประกอบกิจการขายส่งน้ำหวาน ที่ร้านไทยสมบูรณ์ถนนหลานหลวง กระทั่งภายหลังได้มีธุรกิจเป็นของตัวเอง โดยชื่อกิจการว่า สหศรีชัยก่อสร้าง จนทำให้มีฐานะมั่นคง ต่อมาในส่วนบันไดที่เรากำลังขึ้นนะคะ เป็นบันไดชั้น 2 จำลองมาจากตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลค่ะ ต่อมานะคะ เราได้เดินมาที่ประติมากรรมขุนหลวงพะงั่วและประวัติศาสตร์เมืองสุพรรณบุรี จัดสร้างขึ้นตามดำริของนายบรรหาร ศิลปอาชา นายกรัฐมนตรีคนที่ 21 เพื่อจัดแสดงเรื่องราวของสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่ 1 หรือขุนหลวงพะงั่ว ปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์สุพรรณภูมิและประวัติศาสตร์เมืองสุพรรณบุรี เพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ที่มีต่อพระมหากรุณาธิคุณต่อชาวสุพรรณบุรี ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน โดยถ่ายทอดเรื่องราวผ่านประติมากรรมสำริดที่ยาวที่สุดในประเทศไทย อาคารประติมากรรมขุนหลวงพะงั่วและประวัติศาสตร์สุพรรณบุรี เปิดให้บริการวันพุธถึงวันอาทิตย์ เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา ปิดให้บริการวันจันทร์ วันอังคาร และวันหยุดนักขัตฤกษ์ ส่วนค่าธรรมเนียมจะไม่เสียในการเข้าชมนะคะ